โอเคครับวันนี้วันว่างของเยจริงเออนะครับ จะมาหาหอยให้เพื่อนๆก็ดูว่าเราจะหาหอยให้ได้เต็มถังนี้ไหมนะครับ เราไม่รู้ว่าหอยมาอยู่ตรงไหนทีนี้เขาบอกเราว่าในนี่มีหอยอยู่หอยกันครับ เราเอาไปกินกินกับน้ำจิ้มครับ ไป let's go เพื่อน ตามมาเลยครับ มาเลยครับ ดอดดอด นี่ครับ โบ โบกุ้งของผมครับนี่ มีอยู่สี่ห้าโบเลยครับ พอ ปากกุ้งทีนึงนะเวลาจับกุ้งทีนึงได้เป็นสิบล้านครับ
สิบล้านมาม่าสิบล้านไทยครับผม
สิบล้านไทยครับ สิบล้านครับนี่ บางทีก็มันมีขาดทุนบ้างครับเวลาน้ำท่วมอ่ะ คนทำงานครับว่างไม่ได้ต้องทำงานทุกวันครับเพราะว่าถ้าไม่ทำงานนี่อดกิน ไม่ได้ไม่ได้ นั่นเพื่อนๆหมดสองคนนั่น คน คนแก่สองคนครับเดินเข้าไปในป่าแล้วนั่นไปหาหอยกัน โอ้ ในบ่อนี่มีปลา ปลาช้อนมีตัวใหญ่ครับในบ่อเนี่ย ปลาช้อนตัวใหญ่มากเลยแต่ว่าเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจับเวลามันโตอ่ะ หอยก้านมันบอกว่าหาง่ายมากนะครับหอยก้านอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
หาง่ายมากครับถ้าหอยหอยก้านอ่ะถ้าว่าคนเราถ้าว่า อยากทำอยากกินแบบ เราทำเองนะ ถ้าเราอยากกินแบบเราทำเองเราต้องไปหาอะไรเราทำกินเองอ่ะสบายเลย นั่นมีรูอยู่ เห็นไหม นั่นคือรูจระเข้ครับ ลูกจระเข้มันจะซ่อนตัวอยู่ในนั่นแหละ เดี๋ยวเวลามันโตเดี๋ยวผมเอาไปจับย่างก็ได้จับกินเลย Let's go. นี่ครับในบ่อนี่ผม ปลาช่อนมัน มุดลงไปอยู่ในดินแล้วเนี่ย เวลา เสียงอะไรวะ ปูปู ลูกปูครับลูกปูดำ เข้าไปดิ เข้าไปเลย
ระวังลื่นนั่นเลย
เอาไป
นี่ที่ยายจริงเออปลานี่คือเด็กกระโปรงครับนี่
ครับเด็กกระโปรงสองคนครับ คนแก่สองคนครับ ปลาไปหาหอยครับ
พอพอหมดแล้วตู้
ลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ
ถึงน้ำเลย
ระวังลื่นนะครับตรงนี้มันลื่นง่ายมากเพราะว่าไม้เนี่ยมันลื่นมากเลยไม้เนี่ยมันลื่นมากเนี่ยมันลื่นมากเลยมันลื่นมากเลยแต่ว่ารองเท้าผม คู่นึงเป็นแสนนะครับมัน ติดดีมากโตติดดีมากรองเท้าผมครับ เฮ้ย ระเบิด ไป คนเก่งแรงครับ โอ้ย มาเลยครับตากล้องตามมาเลย Let's go โอ้ย นั่นหอยครับ ลูกยางนะครับ
แล้วมันมีอะไรแล้ว
ครับ หอยครับ บอกหอยครับแต่ว่า บอกหอยหอยหอยมันนกกินไปหมดแล้ว ทิ้งไป ครับวันนี้ครับเจอหอยครับนี่ง่ายๆเลยนี่หอยเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือหอยนี่เราก็เอาอยู่แงะแงะแงะดู
เอาอยู่แงะแงะแงะหรือว่าเอาอยู่นี่ก็ได้แงะ
นี่แงะเข้ามา
แฮะ
เอาอยู่กลางเลยแงะก็
แฮะเหมือนอะไรครับ
แงะหอย นี่ครับ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ง่ายๆเลยใช่ไหมมันต้องใช้เม็ดเลย สายไปไหนล้าง แม่ อีกลูกนึงอยู่ไหนวะ นี่หอยหนึ่งครับนี่อีกลูกหนึ่ง อีก โอ้มันต้องใช้นิ้วนี่แงะโดยเฉพาะ นี่ครับ นี่หอยครับทุกคนฟังไว้นะอย่าใช้งูงูนี่แง่ต้องใช้งูงูงูนี่แง่นี่งูนี่ แงะออกมาได้ถ้าว่างูเองนี่มันไม่ออก ไป
เรามีพานด้วยครับนี่พาน
นี่ครับนายพรานครับนายพรานผม นี่ครับอีกลูกหนึ่งครับนี่ลูกใหญ่ๆ โอ้โหเยอะแยะมากมาย
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
นี่ครับลูกใหญ่โตเลยเห็นไหม นี่เรียกค่อยเราไปล้างที่บ้าน ง่ายๆเลยนี่เห็นไหม นี่มันต้องอยู่แถวๆนี้อีกนั่นน่ะ หาดีๆ ไหม มึงเจ๋งกูชาติมึงเจ๋งกูชาติมึงเจ๋งกูชาติเจ๋งกูชาติ นี่แหละนายพรานเราแกพาเดินป่าทุกทุกทีเลยนี่คนนี้ แกชื่อพี่ช้าง พี่ช้างโลกจิต พี่ช้างโลกจิตไป ครับวันนี้เราเดินมาได้สี่กิโลครับ ได้เจอได้หอยสี่โลครับ
ดูหอยนะครับ
ดูหอยนะครับ
หอยเล็กหอยใหญ่ครับ
หอยเล็กหอยใหญ่มีแต่หอยใหญ่เพ่หอยเล็กนี่หายากครับ สมัยเนี่ยหายากมากหอยเล็กๆอ่ะ
อยากได้หอยสิบแปดอ่ะ
หอยสิบแปดนะ หอยสิบแปดนี่ไม่ได้ง่ายเลยแหละ ทำไมรู้ไหม เพราะว่ามันมีหอยสิบเก้า นี่นี่ลงนี่ ลงไหนอ่ะ ถ้าตามลงนี่
ครับเดินทางได้เยอะ
นี่ไงเรามาหาตามร่องนี่ก็ได้มั้ย เดี๋ยวร่างเล่นดูพี่เบิร์ดตามมา เหงื่อแตกแล้วเพื่อน เหงื่อแตกแล้วเพื่อนเอ้ย
ตอนนี้เราหาไปประมาณสิบชั่วโมงนะครับได้สี่ตัวครับ
ชั่วโมงได้สี่ตัวครับ เดี๋ยว หาปากมันก่อนปากมันจะโผล่ออกมาในดินสักสองเซน หนึ่งเซนครับปากมันจะโผล่ออกมาในดินนะ แต่เราตาตาเราต้องดีนะครับถ้าตาไม่ดีอะ มองมันไม่เห็น
ว้าว ตาตาไม่ดียายไม่เอาครับผม
ใช่ครับผมโป๊ะถูกต้องเลยครับ
เดี๋ยวซูมซูมหาอีกคนก่อนครับ
หาหอยแล้วขึ้นต้นไม้
โอ้เจอเลยครับนี่เจอเลยครับเจอเลยครับเจอเลยครับนี่ครับลูกเยโต้เลยครับนี่ นี่ครับ นี่ ลูกแย่มากเลยเหงื่อแตกร้อนว่ะ
นี่ลูก
อากาศร้อนโอ้ตก
นี่ด้วยนี่ด้วย
ครับ เอามาเลย นี่ครับลูกลูกเยโต้เลยลูกลูกเยโต้เลยลูกลูกเยโต้ลูกลูกเยโต้เลย
ลูกลูกเยโต้เลยครับ
ลูกเยโต้เลยครับ ร้อน ร้อนมากเลย โอ้นี่ก็ลูกหนึ่งโอ้โหสุดยอดก็อย่าถ่ายมงนะครับมงน้ำ นี่ครับเห็นไหม หากินง่ายๆเลย หากินตามธรรมชาติ มันต้องมีอีกแถวนี้
ตอนนี้วงการรถก็ต้องหยุดก่อนใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช่ครับ
เพราะเป็นช่วงโควิด
เราต้องหากินตามในป่าครับ
ว้าว
เราหากินตามในป่าครับ ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดระบาดเยอะมากเลยครับ เราต้องหากินแบบนี้แหละเราไปเที่ยวไม่ได้ นี่ก็มันเหมือนกับการไปเที่ยวเมื่อไหร่เนี่ยนะ เหมือนกับการที่เราไปเที่ยวเหมือนกันมันจะคล้ายกันแหละใครว่าเรามาในป่าไง
ตอนนี้เรามาหาในป่าแอฟริกานะครับ
เราต้องเข้า เราต้องเข้าไปใน ประตูมิติครับ มาโผล่ที่แอฟริกา ไป ครับตอนนี้เรายังหากันอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวเราแป๊บนึง
สภาพเหมือนกับอ่อนแอมากเลยเนี่ยตอนนี้
แมลงวัน ดูดเลือดเข้าไป โอ้นาโซนาโซทรยศแล้ว
ไม่ทัน
ฮะ
มันนี่ไม่ทัน
เขาตั้งใจหามากครับตอนนี้
ตั้งใจหามากเลยมันมองเห็นยากโอ้นี่นี่ลูกเกโต้เลย พี่เบิร์ด นี่ครับ ตัวเกตัวเลยเหงื่อแตก ชู ชูทาหอยนะครับเนี่ย เบิร์ดชูทาหอย นี่คืออาวุธ จับหอย มันเป็นอย่างนี้อาวุธจับหอย นี่ก็เลยได้หอย
เขาจับยังไงครับ
จากกระปังนัวจากกระปังนัวจากกระปังนัว
จะก็ฟังนัว
เย็นลิงก็
เล่นอะไรเล่นกับปู
ใครอยากเล่นกับหอยบ้างอ่ะ ใครอยากเล่นกับหอยบ้างอ่ะ
หอยสิบแปด
หอยสิบแปด
ต้องไปซอยนรก
ต้องไปซอยนรกใครอยากเล่นกับหอยอ่ะหอยสิบแปดนะครับ ช่วงนี้เวลาไปแล้วก็ ต้องปิดปิดแม็กไว้สักสิบสักสิบชั้นนะ ปูนไม่พี่ปีไอคนใส่โอ้โหลูกเกโต้เลยครับตะกล้อง ยายคนนี้ไม่เคยเห็นแล้วนี่ดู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  โอ้ยของเจ็บตัว ไฟเช็คนี่เผื่อเราจุดไฟครับเนี่ย
ก่อไฟย่างหน่อย
ก่อไฟย่างหอยเห็นไหมเจ็บโตเลยเหงื่อแตกแล้ว หน้าตาไม่รอ แอล ซี จี ห้า จี นะครับรวมกันแล้วเป็น เก้า จี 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 ครับ
รวมกันแล้วเป็นเก้าจี
โอเคไปครับ ตอนนี้ครับได้มาเกือบ ครึ่งทางครับนี่ดูดิ ลูกกี่ใหญ่ทั้งนั้นเลย คือไม่เลยดูดิ เราจะไปหาต่อครับหาต่อข้างในนั้นนะครับ ไป ตามพลานปลาไปพลานปลาเดินไปแล้ว ครับ สามคนครับใครจะร่วงบ้างดูนะ ใครจะร่วงบ้างเอ้ารองเท้าผมนี่ <laughs> คู่ละแสนโอ้ติดแน่นมากเลย
คนที่หนึ่งก็ผ่านมาได้ด้วยดี
ครับ รอดไปทีครับได้หอยมาเยอะเลยครับนี่หอยครึ่ง แป๊บเดียวในนี่หาสักชั่วโมงหนึ่งอะได้ครึ่งทางเลยดูดิเห็นไหม เขาเอาไว้ย่างกินครับ มันต้องมีแกล้มมันต้องมีโอ้โหอร่อย ตรงนี้มีหอยไหม
เขากำลังพยายามอยู่ครับตอนนี้
มือนะ เอ้าคุณยายไอ้ เออถ่ายข้างในกันสิ
โอ้ อะไร ปลาปลา ปลาชน ปลาชนครับ
อะไรครับเมื่อกี้
ปลาชนครับฮะ ปลาชนครับเมื่อกี้นี้ ดูดิว่าโคนโคนสุดท้ายว่าดูดิว่า จะร่วงหรือเปล่า โคนสุดท้ายครับดูดิว่าจะร่วงหรือเปล่านะ
ปัง น้ำนี่ก็ ลื่นจริงแล้วเว้ยดอ
ดูดิว่า จะร่วงหรือเปล่า มันต้องมี
เออมึงอย่าอย่าโดนน้ำนี่เลยช่างโยนไม้นะดิ
มันต้องมีหิน
มึงอย่าโดนน้ำตรงนี้มันลื่นเนี่ย ช่าง
นี่ครับ
โยนไม้นะดิ
ตัวนี้
อย่าโยนน้ำดิ ไม้มึงโยนมาดิ อ่าอยู่ดอเดี๋ยวตกแน่เลยเฮ้ย เดี๋ยวทำงานไม่ได้
ทำได้
ดอ เอาเหรอ อย่าลื่นแน่เลย
แย่จริงเออวันว่างครับแกล้งครับตอนนี้แกล้งอยู่
มามามา
ไปวะ
เดี๋ยวตกเลยซ่าเลย เดี๋ยวผมอยู่นี่เลยไม่ไปเลย ให้มันน้ำแห้งก่อน ให้น้ำแห้งก่อนเว้ย
พูดอะไรครับ
ไปก็ไปอยู่วะ นั่นนั่นไม้อะ
ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงมีกับแมงวัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตันฤาษีครับตอนนี้ถือไม้เท้าแล้วครับ
ตอนนี้เป็นฤาษีแล้วครับ
ไม่ได้เลยตกแน่
ดู ไม่ตกเดินมาดีๆดิ
ได้นี่ได้มันเปียกแล้ว
เร็ว เดินมาดีๆไม่เลื่น
ไม่ได้มันลื่นนะนี่
ต้องตั้งสมาธิ
ไม่ได้เลยมันลื่นนิดเดียวก็ตกแล้ว
จิตต้องนิ่งตั้งจิตนิ่งๆเลย
ไม่ได้เลย
หายใจออก
ช่างเอ้ย
หายใจ
หาไม้
หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าเอา
ไม่ได้มันลื่นนะเว้ย
ไม่เลยเลื่อนไรมีไม้อยู่มีไม้เท้าอยู่
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ได้
บอกว่าอย่าโดนน้ำ นิดเดียวก็ตกแล้ว
ได้ ไม่ตก
มันลื่นจริงเลยเย้ที่กระเป๋ามันเปียกคนเปียกไม่เป็นไรแล้วมั้ง
เอามากระเป๋ายอมนี่กัน
เดี๋ยวโดนซับ
เอาให้ย้อนไปสักสักโลกนึง
ตกเลย โอ้ย ตกจะไม่อักเลย
<laughs> ได้เว้ยสุดท้ายข้ามมาได้นะครับโดยที่ ไม่เลื่อนนะครับ เอาเอากินไม่ได้ สวัสดีครับวันนี้เรา หากันเสร็จแล้วครับชั่วโมงหนึ่งครับประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะเราหากันนี่เราได้หอยครึ่งทางใหญ่ๆเพ ว้าว ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ครับวันนี้เราเหนื่อยแล้ว มาปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ โอเคครับดีเจอกันครับคลิปคลิปหน้าเราจะเอารถ เอารถของเรา เอารถสกูตเตอร์กับรถที่จักรยานที่เราทำมาเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์เรามาแข่งกัน สายตั้งคนละมืออ่ะ เดี๋ยวพูดพูดไม่ชัด สายตั้งคนละมือครับ ฝั่งนู้นมือหนึ่งฝั่งเรามือหนึ่งเรามาแข่งกันว่าใครจะชนะ แต่ชนะก็ได้ตั้งไปเลยมือหนึ่ง ครับแค่ครับดีเจอกัน
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.